อืมหากก็ออกจากตู้ อืมนัว นัวใช้ได้อร่อยมากอ๋อแต่ละชิ้นครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องครับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมาเมื่อนี้ได้ส้มไอ้ตีนวัวบ่าวแดงแซบนัวนะครับพี่น้องนี่แพ็กเกจ อู้ฮ้อนฮ้อนครับ แพ็กเกจของเรา อ๋อโถ นะหนัง ใหญ่ๆนะครับโอ้โห อืมหากก็ออกจากตู้ นัว นัวใช้ได้อร่อยมากอ๋อแต่ละชิ้นครับ ใหญ่ๆนะครับโอ้โห อืม หากก็ออกจากตู้ นัว นัวใช้ได้อร่อยมากอ๋อแต่ละชิ้นครับ ใหญ่ นะครับผมนัว ใหญ่ๆเลยได้พี่น้อง อืม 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 ส้มตีนงัวมันต้องแบบนี้อืมมา อืมมาบาทนะ <coughs> ป้า บักลาย อืม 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 ส้มตีนวัว บ่าวแดงแซ่บนัว อืม เก็บไว้ได้หึงครับ ห้าเดือนยังบ่เสียลูกค้าป่ะ พี่น้องอย่าว่าผมบ่เสียเถื่อนะ เสียได้กับโบเบิร์ตครับมันฮ้อน เอาแบบนี้แหละ แซ่บครับ เข้ากันเข้ากัน กินกับส้มผัก เปื่อยดีแฮง แพ็กเกจก็สวยงามมาก นะครับเหมาะ ต้มแซ่บก็ได้ยำก็แซ่บนะครับผมกับแก้มก็ดี ส้มผักอยู่ใต้ครับ เบิ่งเอ็น ใหญ่แห้งครับ ป้าโถ โอ้จะแสบตา แสบแสบเพื่อครับ แซ่บแซ่บ ส้มผักครับ มันเป็นส้มผักน้ำมะพร้าว เบิ่งหนัง เป็นเส้นเป็นเส้นเลยครับ ส้มผักแซ่บแมงครับ โอ้เผ็ด ใหญ่ใสครับ บ่เหนียว โอ้โหเผ็ด คุณเนาะ เต็มเลยครับ จานใหญ่ ผมจะเบิ่งครับ สามกระปุก เต็มเลย โอ้ได้หลายแฮง นะครับผม เอ็นเนี่ย จวดจ้าด น้ำโคตรนัวผมบอกเลยครับ อ๋อ ใส่แห้ง อ้าโถ เอา อีกจะคำครับ บ้าโต จวดจ้าด สุดยอด นะครับผมโอเเพชร <laughs> อัดสกันกับลูกโดดอากาศร้อนๆนะครับผมขอโทษขออภัยน้ำเหือน้ำหยางแน่นะครับผมเสร็จได้กับโบเบิร์ตพี่น้องกันเลยโบเสร็จเลยดีกว่า นะครับผม โมเมนต์อย่างดอกเสร็จได้ก็ออกเสร็จได้ก็ออกมันฮ้อนฮ้อนแห้งอะไรครับ ป้าโถ ระวังน้ำนะครับผมผู้ใดไอออกแดดออกหยัง อากาศร้อนๆแบบนี้อย่าเป็นฮิตโตกนะครับผมนะขอบคุญขอบคุณนะครับผมผู้ใดอยากสั่งนะครับผมส้มตีนงัวบ่าวแดงกะเร็วๆนะครับพี่น้องก่อนที่คนส่งเพิ่นจะหยุดสงกรานต์นะครับผมสั่งไปไว้นะครับผมเก็บไว้กินนะครับผมสงกรานต์นะครับผมกับแก้มก็ได้นะครับผมต้มแซ่บก็ดีนะครับผม ส้ม กีนวัวบ่าวแดงแซ่บนัวนะครับผมทักมาในข้อความเพจได้นะครับผมหรือว่าช่องทางนะครับผมเดี๋ยวจะเอาแอปสีเขียวนะครับผมไว้ให้ข้างล่างนะครับผมพี่น้องกระแตะเข้าไปนะครับผมขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ให้พี่น้องนะครับผมสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุคนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะครับผมแบมือได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่าได้มาผ่านนะครับผมใครมาคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ